อ้าว แล้วจะถูบ้านยังไงนะนั่นน่ะ เอามา เอามาเลย เอาคืนมา เอามา เราจะถูบ้าน ดู ดูแสบ เอามา เอามา เอามาลูก เอามาแม่จะถูบ้านเร็วๆ เอามา ไปเล่นกับพี่เบลไปไปไปพี่เบลมาแล้วไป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 เล่นกับพี่พี่ไป ไปเล่นกับพี่พี่ไป ไป ไปถูบ้านไป มา โอ้ยเดี๋ยวก็หลุดอีกโอ้ย โอ้ยหยุด โอ้ยจะได้ถูไหมบ้านนี่ ดูเอา จะได้ถูไหมลูก หืม มา ขอถูก่อนมาขอถูบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นมา ดู วัน เอามา อืมเอาเข้าไป
ฮะ ฟันเนี่ยอ่ะปล่อยปล่อยเลยเดี๋ยวฟันหัก ฟันหัก ฟันหัก เนี่ยเห็นนี่เลยเห็นนี่เออ
ให้กวาดบ้านก่อน เนี่ยเอาอีกแล้ว มา ไม่เอาคือไม่กวาดหลุดหมดแล้วเนี่ย ปล่อยครับ ปล่อย กลับบ้านนู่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 นพี่เรียก
ไป เอ๊ะเร็ว
เร็ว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 เอาเรียกเร็วเร็วเร็วช่วยกันเรียกไปไป เอาไปหาพี่ไปหาพี่เร็วเร็ว ไม่กวาดฉัน อ่ะอ่ะอ่ะดื้อเอาดื้อเอา อ่ะไม่ได้กวาดหรอกอืมอ่ะสะบัดเข้าอ่ะหลุดหมดแล้ว โอ้ยใครก็ได้มาช่วยหน่อย หลุดหมดแล้ว อ่ะ เป็นไงล่ะเต็มปากเลย
มานี่เลย กินเข้าไปได้ไงเหรอ
โอ้โหดื้อใหญ่แล้วนะ โอ้ยเอาออกให้หมดเลยนั่นน่ะเคี้ยวอยู่นั่นน่ะ หมดหลุดเป็นพวงเลย อร่อยไหมล่ะ
พาไปวิ่งเล่นไป
ไปใส่สายปะ ใส่สายก็พอ
ไหนอะ
หน้าทีวี
อันนี้มาเดี๋ยวพาวิ่งเล่นฮะ
เล่นอะไร เล่นอะไรร้องทำไม